กรมวิชาการเกษตรเปิดหน่วยรับรองโครงการคาร์บอนเครดิตภาคเกษตร ยกระดับมาตรฐานสากล หนุนเกษตรกรเข้าสู่ระบบ T-VER มุ่งสู่ Net Negative วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายรพีภัทร์ จันทรศรีวงศ์ อธิบดีกรมวิชาการเกษตร เป็นประธานในพิธีเปิดหน่วยรับรองโครงการคาร์บอนเครดิตภาคเกษตร เพื่อยกระดับระบบการตรวจสอบความใช้ได้และการทวนสอบ โครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจตามมาตรฐานของประเทศไทย หรือ T-VER ผลักดันการนำไปใช้จริงในภาคเกษตร พร้อมขับเคลื่อนเกษตรไทยสู่เป้าหมายด้านสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมในระดับประเทศและระดับสากล โดยมีผู้บริหารจากหน่วยงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม นักวิชาการ ผู้แทนมหาวิทยาลัย ภาคเอกชน และสื่อมวลชนเข้าร่วม ทั้งนี้กรมวิชาการเกษตรได้รับใบรับรองระบบงานตามมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ หนึ่งสี่ศูนย์หกห้า เวอร์ชัน สองพันยี่สิบ และ ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองเก้า เวอร์ชัน สองพันสิบเก้า จากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม รวมถึงหนังสือรับรองการขึ้นทะเบียนผู้ประเมินภายนอกสำหรับโครงการภาคสมัครใจ จากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก นับเป็นหน่วยงานภาครัฐแห่งแรกของไทย ที่สามารถให้บริการตรวจสอบความใช้ได้และทวนสอบโครงการ T-VER สาขาเกษตร อธิบดีกรมวิชาการเกษตรกล่าวว่าการเปิดหน่วยรับรองโครงการคาร์บอนเครดิตภาคเกษตรในครั้งนี้ ถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาระบบคาร์บอนเครดิตภาคการเกษตรของประเทศไทย เพื่อสนับสนุนเกษตรกรไทยให้สามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคการเกษตรอย่างยั่งยืนในอนาคต สำหรับเกษตรกร ผู้ประกอบการ หรือองค์กรที่สนใจเข้าสู่ระบบ T-VER สามารถขอรับคำแนะนำการเตรียมข้อมูล การเลือกกิจกรรมที่เหมาะสม ไปจนถึงการวางแผนเข้าระบบคาร์บอนเครดิตอย่างถูกต้อง ได้ที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตร และศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ หรือหน่วยรับรองการจัดการก๊าซเรือนกระจก กองวิจัยและพัฒนาเพื่อเศรษฐกิจใหม่ และการจัดการก๊าซเรือนกระจกสำหรับภาคเกษตร กรมวิชาการเกษตร โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า แปด สอง สอง สี่ สาม หนึ่ง เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอ ดี โอ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช